สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นอนุบาลหนึ่งทุกคนนะคะ หยิบหนังสือเสริมประสบการณ์ขึ้นมานะคะ เรื่องเรียนรู้ธรรมชาติรอบตัวเด็กนะคะ วันนี้นะคะ เราเรียนถึงหน่วยของเรื่องรู้จักสัตว์นะคะ เปิดไปที่หน้าสิบค่ะ อ่า วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องที่อยู่ของสัตว์นะคะ สัตว์แต่ละชนิดเนี่ยมีที่อยู่ที่แตกต่างกันนะคะ ตัวอย่างเช่นที่นักเรียนรู้จักก็คือตัวอะไรบ้างเอ่ย นกใช่ไหมคะ นกก็จะอาศัยอยู่บนต้นไม้ ปลาอาศัยอยู่ในน้ำเป็นต้นนะคะ เรามาดูในเรื่องของแบบฝึกหัดวันนี้กันนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยฟังข้อความแล้วขีด ลงในภาพที่เป็นคำตอบนะคะ แล้วระบายสี มาฟังข้อความกันก่อนดีกว่านะคะ ข้อแรก สัตว์เลี้ยงใดเลี้ยงไว้ในบ่อน้ำ มีตัวเลือกให้นักเรียนอยู่สองตัวเลือกนะคะ ก็คือปลา fish แล้วก็เป็ด duck ในคำถามบอกว่าสัตว์ชนิดใดนะเราเลี้ยงไว้ในบ่อน้ำ คิดออกหรือยังคะ ปลานั่นเองค่ะ เราก็ขีด ลงไปในช่องปลานะคะ แล้วก็ระบายสีปลาให้สวยงาม ส่วนข้อต่อไปนะคะ สัตว์เลี้ยงใดเลี้ยงไว้ในเล้า มีตัวเลือกอยู่สองตัวเลือกนะคะ ก็คือกระต่าย rabbit หมู pig เด็กๆคิดว่าสัตว์ชนิดใดคะที่เราต้องเลี้ยงไว้ในเล้า ถ้าคิดออกแล้วนะคะ ให้ เช็คถูกนะคะ เสร็จแล้วก็ระบายสีสัตว์ชนิดนั้นนะคะ ทำกันได้ใช่ไหมคะ ค่ะ อย่าลืมส่งรูปมาให้คุณครูดูนะคะ ต่อไปเป็นแบบฝึกหัดเสริมค่ะ ไปทำกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ มาต่อกันที่วิชาที่สองนะคะ หยิบหนังสือพัฒนาอัจฉริยะ คิว เอส ขึ้นมานะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในหน้าที่ ยี่สิบสาม ออกกำลังกายกับครอบครัว การออกกำลังกายเนี่ย จะทำให้เด็กๆมีสุขภาพแข็งแรงใช่ไหมคะ เด็กๆออกกำลังกายทุกวันไหมเอ่ย อ่าอย่าลืมนะคะ ออกกำลังกายนะคะ เพื่อสุขภาพของเด็กๆนะคะ ในรูปเห็นไหมคะ กำลังทำอะไรกันเอ่ย คุณพ่อกำลังเตะฟุตบอลใช่ไหมคะ คุณแม่กับลูกกำลังเล่นฮูลาฮูปกันอยู่ใช่ไหมคะ น่าสนุกเลยทีเดียว เราให้เด็กๆนะคะ ระบายสีภาพการออกกำลังกาย ระบายสีออกมาให้สวยๆนะคะนักเรียน แล้วอย่าลืมเนี่ยส่งผลงานมาโชว์คุณครูด้วยนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ เจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ส่งผล